สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวรถ PCX ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ จากพี่เนมอายุ ยี่สิบสี่ ปีนะครับผม สวัสดีครับกล้องหน่อยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับแนะนำตัวหน่อย
อ่าชื่อเนมครับผมอายุยี่สิบสี่ครับ
ครับผม
ใช่
อ่าอันนี้รถ PCX ปีอะไรนะพี่
ปียี่สิบสองครับปียี่สิบสอง
ยี่สิบสอง ใช่ไหม
ใช่
โหสีแดงสวยจัดสวยจัด
แดงด้านเลย
แดงได้เลยใช่ไหม
ใช่เลย
นี่เพิ่งลุยฝนมาเลยป่ะพี่
โอ้โหเปียกเลย
เปียกๆเลย
<laughs> เปียกคนขับก็เปียก
อืม เออมามามาเรามารีวิวของแต่งชิ้นแรกกันก่อนพี่
ครับผม
อันนี้อันนี้ชิวอะไรครับพี่
อันนี้ชิวหน้าฟอร์ซ่าครับผม
หน้าฟอร์ซาใช่ไหม
ใช่หน้าฟอร์ซ่าชิวหน้าฟอร์ซ่าเลยแล้วก็คิววี
อ่าไหนขอดูหน่อย คิว วี ใช่ไหมพี่
ใช่ครับผม
อันนี้ได้มาเท่าไหร่ครับ บอกได้ไหม
บอกได้อันนี้ซื้อมาพันร้อยครับ
หนึ่งพันหนึ่งร้อย
ใช่ครับผมแต่ตอนนี้น่าจะแต่ไม่ใช่เฉพาะชุดชิดชุดนี้แต่ว่ามันอาจจะลดแล้วช่วงนี้ใช่มันมันลดลงลดลงด้วยครับตามราคาตามเวลา
เฉพาะชิว ลดลดแล้วใช่ไหมพี่ ตามราคา
ใช่ครับผมแล้วก็ คิว วี ตัวนี้แปดร้อยเก้าสิบบาท
แปดร้อยเก้าสิบอ่ะพี่
ใช่ครับผมชิ้นนี้
แล้วตอนแรกคิดว่าจะเอาเป็นแบบไหนไหมถ้าไม่เอาเป็นรุ่นนี้พี่
คิดไว้เหรอตอนแรกว่าจะขึ้นเป็นนินจาสี่ร้อย
จะเป็นนินจาสี่ร้อย
ใช่แล้วหรือไม่ก็พวก X-Max Forza อะไรพวกเนี้ยครับแต่ว่าพอดูๆแล้วคิดไปแล้วก็ มันก็เกินตัวเองเกินไปอะไรเงี้ยประมาณนี้
อ๋อ
เราต้องใช้ค่านู่นค่านี่ส่งนู่นส่งนี่อะไรสิ่งหลายอย่างเอาพอใช้งานได้ขนาดนี้เราก็พอดีก็โอเคแล้วครับผม
อืม อืมก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะพี่อันนี้ผ่อนแพงไหมครับ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ ผ่อนตอนนี้เหรอตัวนี้ เอ บี เอ บี เอส
เอ บี เอส ด้วยพี่
ใช่ครับตัวนี้ เอ บี เอส สามพันเก้าร้อยบาท
สามพันเก้าร้อยบาท
สามพันเก้าร้อยบาทสามปี
สามปีด้วยดาวเท่าไหร่ครับ
สามปี ดาวหมื่นห้าครับ
ดาวหมื่นห้าเนาะอืม
ใช่
นี่ครับ มาดู PCX ปี สองพันยี่สิบสอง กันสวยๆเลย
ใช่ โอ้สีนี้ชอบมากสีนี้
ถูกใจเลยพี่
ถูกใจตัวเองถูกใจตัวเอง
แต่มามารีวิวของต่างต่อดิพี่ มีอะไรบ้างครับ
<laughs> ครับผมอันนี้เบาะครับ
เบาะใช่ไหมพี่ ของอะไรพี่งานอะไรครับ
เอก เอกนาทองครับ
เอกนาทอง
ปากตรงกลาง
ปาก อ๋อ ปากตรงกลางด้วยนี่
ใช่ครับผมเอกนาทองปากตรงกลางครับ
ไหนมีอะไรให้อีกครับพี่
แล้วก็ท่อครับ
ทอใช่ไหม เออคิมเปิดแฟลชหน่อยเพื่อน หา
นี่
อืม
พันพระรามสอง
พันพระรามสองนะครับโอเค
ใช่ครับผมท่อ
เป็นไงพี่เสียงได้ไหมครับ
มันก็แน่นนะ
แน่นใช่ไหมพี่
ใช่ใช่รอบเบามันก็ทุ้มๆแต่ถ้าเกิดเปิดก็ลั่น
เปิด
กึ่งกึ่งเปิด
ถึงเปิดกระลั่น
ใช่ใช่ใช่ไปกึ่งเปิด
อืม
หมกกึ่งกึ่งหมกกึ่งเปิดใช่ครับ
ทำอะไรมาอีกไหมพี่ภายในภายใน
แล้วก็ ภายในก็ไล่ข้าง
ไล่ข้างมา
ไล่ข้างครับ
remap ยัง
ไม่รี
ไม่รีด้วย
ไม่ remap
วิ่งได้เท่าไหร่พี่
หน้าไมล์ร้อยสี่
หน้าไมล์ร้อยสี่
ใช่ครับผม
อัดสองได้เท่าไหร่
อัดสองร้อยสาม
อัดสองร้อยสามด้วยไปลองแล้ว
ไปลองแล้ว ลองแล้วด้วย
ขี้โม้ปะเนี่ย
ไม่โม้
มีแค่ท่อ
อัดสองร้อยสาม
มีแค่ท่อกับไล่ข้างถูกต้องไหม
ไล่ข้างเฟือง
เฟืองด้วย
เฟืองด้วย
โดนมาเท่าไหร่พี่จบจบหมดเท่าไหร่
จบจบสามพันกว่าบาทสามพันเกือบสี่พัน
ภายในภายในอ่ะ จบจบ จบภายในอะนะพี่
ใช่ครับไล่ข้าง
ไม่ได้ remap ใช่ไหม
ไม่ได้ remap ครับผมตอนนี้รอรอไล่ไล่เม็ดรอ
ทำแค่นี้เลย
ให้มันเข้าที่ก่อนแล้วก็จะดูไล่เม็ดอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งอีกรอบหนึ่งใช่ครับผมแต่นี้ก็คิดว่ามันจะลงตัวแล้วล่ะ
อ๋อ มันจะลงตัวใช่ไหม
ใช่ครับผม แต่ไม่ได้ remap นะบอกตรงๆ
อืม บอกตรงเลย
<laughs> บอกตรง
วิ่งร้อยสี่หน้าไมล์แล้วจี
ๆร้อยสี่หน้าไม้ร้อยสี่
พี เอสจี พี เอส นี่ประมาณเท่าไหร่
ยังไม่ได้
ยังไม่จับแต่หน้าไมล์ร้อยสี่ชัวร์
ใช่ครับผมแต่หน้าไม้ร้อยสี่แล้วใช่นั่งขับ
นั่งคนเดียวใช่ไหมพี่
นั่งคนเดียวร้อยสี่หมอบ
หมอบด้วยอืม
หมอบครับผมแต่ถ้าเกิดนั่งขับก็ร้อยสามบวกบวก
ร้อยสามบวกบวกเนาะ
นั่งขับ ใช่
พอพอได้มาเล่นจับ พี ซี เอ็กซ์ เนี่ยขอถามอารมณ์ feel ความรู้สึกหน่อยพี่ แรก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 
แต่ก่อนขับเวฟนะเวฟ
แต่ก่อนขับเวฟใช่ไหม
แต่ก่อนแต่ก่อนขับเวฟร้อยสิบ
ร้อยสิบด้วย
แล้วพอมาจับคันนี้ปุ๊บ feel ก็ต่างเพราะว่ามันคันใหญ่ขึ้น
ครับพี่
แล้วก็เป็นออโต้ใช่ไหมครับผมเป็นออโต้คันใหญ่ขึ้นด้วยอะไรขึ้นเราก็ไม่ค่อยชินกับมันแต่ก็ลองขับมันไปเรื่อยไปเรื่อยมันก็เริ่มชินเริ่มรู้จังหวะรถเริ่มอะไรของมันเองใช่แต่ว่าขับสนุกนะ
ครับ อ๋อ
ไม่ต้องใส่เกียร์ไม่ต้องอะไรขับในเมืองในอะไรเราซอกแซกอะไรไปมันก็มันก็ได้นะพี่คิดว่านะมันก็ไปปุ๊บได้นะก็ขับอย่างนี้ตลอดใช่ในเมืองรถก็เยอะรถติดอะไรก็ไปได้ตลอด
ขับสนุก อืม ไปได้ทุกที่เลยใช่ไหมพี่
ไปได้ครับแต่ว่าน้ำท่วมอะไรไปไปไม่ได้สู้ไม่สู้
อ๋อ
ไม่สู้ไม่สู้สายพานไม่สู้
ทริป ทริปไกลสุดไปไหนพี่ทริปทริปไกลสุด
ไกลๆเหรอ
ใช่พี่
บางแสนนะคันนี้ใช่ใช่ใช่ถือว่าไกลสำหรับผม
บางแสนใช่ไหม จาก จากไหนครับ
จากที่เนี้ยจากบางนา
บางนา
บางนาไปนู่นเลยเข้าชลบุรีบางแสน
อ๋อ คันนี้ใช่ไหมพี่
ใช่
คันนี้เลย
คันนี้เลยคันนี้เลย
คันนี้เลย
ไปชิวๆเลย
ไปคนเดียว
ไปกับพวกพวกกลุ่มๆพวกน้องๆอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมเจอทักได้นะคนนี้ พี่เนม พี่เนม
<laughs> ครับผม
พี่ชายผมเอง
ใช่ครับ ครับ
มาอันนี้เพื่อนผมเองจำได้ไหมจำไม่ได้ทุกคน
จำได้ไหม
เออนี่พีซีเอ็กซ์อัปเดต
นี่มาอัพอัพอัปเดต
อัปเดตของแต่งหน่อยเพื่อน
ครับ
มามามา
อย่างแรกอะครับ
ที่ไปทำมาเพื่อนจำได้ใช่ไหมทุกคน
อย่างแรกที่ทำมาชิวครับ
ชิลใช่ไหม
เปลี่ยนมาชิวแต่งชิวใสครับ
ชิลใส่ ใส่
ชิวใสนะครับ
ของอะไรเพื่อน มีงานไหม มีชื่องานไหม
ไม่มีชื่องานนะ
ได้มาจากไหนครับ
อ่า สั่งลาซาด้าเอาครับ
สั่ง Lazada เอาอืม
ใช่ครับ สามร้อยกว่าบาท
สามร้อยกว่าบาทใช่ไหม
ใช่ครับผม
ไหนไหนมีจุดไหนอีก
มีต่อไปบอกครับ
อันนี้ชัดเลย เบาะเลย
ชัดเจนเลยครับ แดง แดงแรงฤทธิ์ครับ
แดง
ครับว่า
ได้มาจากไหนเพื่อน
อ่าสับกับเพื่อนในหมู่บ้านมาครับ
สอบกับเพื่อนในหมู่บ้านมา
ใช่ครับ
คัน แล้วตอนแรกมันเป็นเบาะทรงเดิมใช่ไหมทุกคนที่จำได้ไหม
ตอนแรกเป็นทรงเดิม
อ่า
แล้วอันที่สองมาเป็นกลางทรงเชงครับ แล้วอันนี้เป็นต่ำ
บอกของแบรนด์ได้ไหมบอกของแบรนด์ได้ไหม
หน่อยวัดด่านครับ
หน่อยวัดด่านนะอืม
ครับผม
แล้วมีอะไรอีกเนี่ยโชคนี่ชัดมากเลย
โชคครับโชคแดงแรงฤทธิ์เหมือนกันครับ
แดงลิท อันนี้อันนี้โดนมาเท่าไหร่ครับ
แดงแรงฤทธิ์ครับ อันนี้โดนมาหลักร้อยครับ
หลักร้อยใช่ไหม
เขาให้มาหลักร้อยใช่ครับ
อืมของเดิมไว้ไหนครับของเดิมเก็บไว้เหรอ
ของเดิมเก็บไว้ครับ
ของเดิมเก็บไว้เนาะ
ใช่ครับ
อืม
Y E S E S
วาย เอส เอส
S ครับผม
สวยจริงสวยจริง
ครับผม
นี่เหลือแต่ทำท่อใช่ไหมเห็นบอก
ทำท่อครับ เหลือท่ออย่างเดียวท่อ
เหลือทำท่อตั้งงบไว้เท่าไหร่อะเนี่ย
ตั้งงบไปทั้ง สองพันครับสองพันนิดๆใช่ครับ
สองพัน โอเคครับ
ครับผม
สวัสดีครับทุกคนอ่าสวัสดีทุกคนอีกครั้งหน่อยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวอีกรอบหน่อยพี่
ชื่อเนมครับผมชื่อเนมใช่ใช่
ชื่อเนม อันนี้แหละครับ
ชื่อคิมครับผม
ชื่อคิมอ่าเนี่ยสองคนนี้เพื่อนผมเองแล้วก็พี่ชายผมคนนี้หล่อๆเลย แล้วถามหน่อยว่า หลังจากที่รีวิวรถกันไปเนี่ยถามว่า feel ในการขับของพี่เนมนี่เป็นไงครับ นิ่มขึ้นไหม
นิ่มนะ
นิ่มใช่ไหมนิ่มเหมือนเดิมไหม
นิ่มขึ้นนิ่มนิ่มนิ่มเหมือนเดิมใช่ใช่ใช่ขับเหมือนเดิม
นิ่มเหมือนเดิม เป็นไงพี่ความรู้สึกแบบพุ่งขึ้นมาหลังจากที่ไปทำมา
หลังจากที่ไปทำมาโหต่างกันเยอะ
ต่างกันเยอะเลยใช่ไหม
<laughs> ต่างกันเยอะกับรถเดิมเลย ใช่
โอ้ด้วยจังหวะฝนตกด้วยมารีวิวเหมือนวันนั้นเลยฝนตกเด๊ะๆเลย
แล้วเราต่างว่าต่างจากรถเดิมเราอะ
ต่างว่าต่างวะ
มันสบายขึ้นเพราะโหลด
สบายขึ้นเพราะโหลดด้วย
<laughs> สบายขึ้นเนี่ย
เสียบุคลิกว่าเวลานั่งตอนแรกที่ใส่เบาะต่ำๆอ่ะ
ตอนแรกใส่บอร์ดตะเสียมากครับ
ตอนแรกใส่เบาะต่ำมาก่อนใช่ไหม
ปวดดาก
เหรอ
ใช่
นึกว่าคิงคอง
เคยกินของ
<laughs> เฮ้ย
เอ้
คำเนี้ย
ย
แล้วเป็นไงหลังจากที่เปลี่ยนมาแล้วแบบดีขึ้นเลยใช่ไหมครับ
ครับดีขึ้นหล่อดูเท่ครับทรงต่ำ
โอเคนี่
ไม่ไม่อาการมึง อาการมึงดีขึ้นป่ะ
อากาศ
ดีดิ
<laughs> ไข้ไข้จะขึ้นมา
ใครใครขึ้นเปียกฝนเนี่ยลุยมาน้ำท่วม
แล้วสองคนนี้นี่รู้จักกันได้ไงถามหน่อยถามหน่อย
อ่า รู้จักผ่านผ่านตากล้องเลย
ผ่านผมใช่ไหม
ผ่านใช่ผ่านเองเลย
ใช่ครับ
ผ่านผมเอง
ใช่ใช่
อ่าโอเคโอเค นี่พี่เนมเคยไปแข่งกันสองคนไหม
เคย
เคยใช่ไหม
เคยเคย
เคยครับ
อันนี้รถเขาแรงไง
แล้วเขาแรง
เดิมเดิมแต่ก่อนใส่เดิมๆ
แต่ตอนแต่ก่อนเดิมๆทั้งคู่
ถึงคู่
เออไปเล่น อันนี้เขาชนะเขากินแต่รถพี่
อ๋อกิน
ใช่
รถพี่มันตัดไง
อ๋อพี่มันตัด
ไปได้อีกแต่เออแต่รถมันตัดไง
วิ่งไปเท่าไหร่พี่
มันตัดร้อยสิบ
แล้วคิมมาเคยตัดเท่าไหร่
ไอ้นี่ไปยาวๆเลยนะเลยตัด
ร้อยตอนนั้นเส้นไหนกิ่งแก้วเหรอ
เออเออ
เส้นกิ่งแก้วตัดร้อยสิบแปด
ตัดร้อยสิบแปดด้วยอันนี้เดิมๆใช่ไหมเดิม
ใช่ เดิมๆครับ เดิม
แล้วตอนที่ใส่ท่อตัดเท่าไหร่อ่ะ
ใส่ท่อประมาณร้อยยี่สิบห้าร้อยยี่สิบหก
ร้อยยี่สิบห้าร้อยหกตัดเหรอ
ใช่ใช่ ตัด
อันนี้คือสุดแล้วใช่ไหม
สุดแล้ว
แล้วเคยไปต่อได้อีกไหมที่ไปทำอะไรไม่ไม่สุดแล้วใช่ไหมอันเนี้ย
ไม่ไม่สุดแล้ว แค่นั้นแหละสุดสุดแล้ว
สุดสุดจริงๆเลย
ไม่เงินมึงสุดยังเงิน
เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอเงินสุดอยู่รอเงินสุดอยู่เงินยังไม่สุดอะดิ
<laughs>
เงินเงินสุดยัง
รอรองบก่อน
อ๋อ
รองบก่อน
ใช่ ไม่นานครับ
ไม่นานใช่ไหม พี่เนมนี่มีแผนที่จะทำอะไรเพิ่มปะนอกจากแบบทำข้างในอะที่จะแต่งภายนอกอะพี่
ข้างนอกใช่ไหมโชค
โช้คใช่ไหม
โชค
เล็งอะไรไว้พี่แบรนด์ไหน
ใจมา วาย เอส
วาย เอส
ใช่ใจไปทาง วาย เอส
อันนี้คือเล็งไว้ไหมพี่
เล็งไว้แล้ว
ไอตัวแบบธรรมดาเหมือนของคิมป่ะหรือว่า
มีมีกระปุกแก๊สด้วย
กระปุกด้วย
เป็นกระปุกแก๊สด้วยใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ใช่กระปุกแก๊สด้วยแล้วก็พวกล้ออะไรพวกเนี้ยเป็นสีทำสีล้อ
อ๋อ
อืม
แต่จริงๆผมว่าสีนี้มันก็สวยนะพี่สีเดิมมันก็สวยนะ
ใช่ใช่มันสวยอยู่แต่ว่าพี่ชอบแบบ ออกแนวม่วงเป็นน้ำเงินอะไรอย่างเงี้ยเพื่อมาปัดค่ากับตัดกับแดงหน่อยอะไรเงี้ย
อ๋อพี่ อ๋อพี่จะทำเป็น
เงาเงาหน่อยใช่
เงาเงาใช่ไหม
ใช่เป็นเลกเกอร์พ่นเลกเกอร์เงาเงาหน่อย ทำ
จริงๆงบงบที่ทำนี่แพงป่ะพี่หรือว่าพี่ทำเอง
ล้อพี่ทำเองได้เพราะว่าพี่เป็นสีช่างสีอยู่แล้วไง
อ๋อพี่เป็นช่างสีใช่ไหมครับ
ใช่ล้อพี่ทำเองได้แค่ซื้อสีทำอะไรมาก็ทำเองได้อะไรเงี้ยใช่
อ๋อติดต่อพี่เนมได้เลยใช่ไหมพี่
โอ้ติดต่อได้เลยครับผม
ติดต่อได้เลย <laughs> นี่เดี๋ยวทำให้ติดต่อได้เลย
<laughs> จัดการได้เลย ขอให้สีมาต้องการแบบไหนบอก
อืมค่าจ้างคิดเท่าไหร่ดีพี่
เดี๋ยวว่ากันอีกที
เดี๋ยวว่าใครที่หลังไมค์หลังไมค์นะโอเคโอเคได้ได้
ว่ากันอีกที
ใครแถวนี้สมุทรปราการนะบางพีบางนากิ่งแก้วขี่มาหาพี่เนมได้เลย
ครับ
โอเคครับนี่ก็เป็นการรีวิวสั้นๆแล้วกันไม่มีอะไรเยอะเดี๋ยวคลิปหน้ามาอัปเดตต่อว่ามีอะไรเพิ่มอีกไหม
คลิปหน้ามาอัปเดตต่อไอ้นี่เป็นใครเปล่า
ไอ้นี่เป็นใคร
จะเป็นใครเปล่า
นี่นี่เป็นไข้แล้วเป็นไข้รองเท้าเปียกเนี่ยแหละ
ดูไม่มีรองเท้าใส่เลย
ไม่ใส่ด้วย นู่นนู่นนั่นนั่นนู่น
ฝน ดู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 
ข้ามห่วง
ฝนตกฝนตกเข้าใจอยู่เข้าใจอยู่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ฝนตก น้ำท่วมครับน้ำท่วม
พรุ่งนี้ไปทำงานไหวกันไหมเนี่ย
โอ้สบาย
สบายครับ
สบายนะสบายนะ
ใช่ใช่
เอาดีนะพี่
ครับผม
โอเค
เข้ามาปุ๊บหยุดปั๊บเลย
ได้ครับ โอ้เซ็งเลยเซ็งเลยจริงน่าจะเร็วกว่านี้หน่อยเนาะ
เต็ง เออ
โอเคเดี๋ยวไว้คุยกันคลิปหน้าครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับหน่อย
ครับผม ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ